เติมไฟยังไงในวันที่หมดแรง คือ episode เนี้ยเกิดมาเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ มดหมดแรงมาก หมดไฟมาก ไม่อยากจะทำอะไรเลย ทำอะไรก็รู้สึกผิดกับตัวเองเต็มไปหมด เพราะว่าเราอะเป็นคนที่แบบบ้างานใช่ไหม เป็น workaholic ทำงานอยู่ตลอด เพราะว่าตอนนี้มดมีเป้าหมายคือมดอยากจะทำธุรกิจตัวใหม่ให้สำเร็จ หรือบางคนอาจจะไม่ต้องเป็นธุรกิจเหมือนมดก็ได้ ทำงานสักอย่างให้ตรงตามเป้าหมายของตัวเองเนาะ แต่ว่าโปรเจกต์นั้นอะมันดันเป็นอะไรที่มันใหญ่มาก แล้ว เราก็พยายามที่จะพยายามทำมันให้สำเร็จอะ แต่มันก็ไม่ได้ไง มันก็จะมีอารมณ์นึงขึ้นมาว่า โอ้ยไม่ไหวแล้วอะ เหนื่อยจังเลย แก้ยังไงดี มดทำ EP ไว้ก่อนหน้านี้เนาะว่า วิธีแก้เบิร์นเอาท์อ่ะ ก็ไปดูหนังฟังเพลงสิ ไปทำนู่นทำนี่ ไปทำสิ่งที่ชอบสิ พวกนั้นน่ะ มันแก้ด้วยตัวเองได้ มดทำบ่อยมากค่ะ เพราะมดเป็นแบบนี้บ่อยจริงๆ เป็นคน work hard จริงๆ แต่ว่ามดไม่ได้ทำแบบฝืนนะ มดทำเพราะมดสนุกกับมัน แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นพระอิฐพระปูนมาจากไหนอ่ะ แล้วก็ล้าเป็นใช่ไหม พวกนั้นน่ะ วิธีที่มดทำไว้ มดจะแปะไว้ที่ต้นคอมเมนต์นะคะ วิธีแก้เบิร์นเอาท์ด้วยตัวเองเนาะ ลองไปฟังดูกันได้นะ เผื่อมันจะได้ผลเนาะ แต่ถ้าไม่ได้ผลก็ฟังคลิปนี้ต่อกันเลยค่ะ คือมดก็คิดอย่างนึงขึ้นมาได้ว่า สิ่งที่ทำให้มดรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้มันไม่ได้ผล ด้วยวิธีต่างๆนานา พอมดเริ่มดื้อยา เพราะว่าเราใช้มันบ่อยเกินไปจนสมองมันรับรู้แล้วอะ เหมือนกินยาตัวเดิมอะ แล้วมันไม่ได้ผลอะ มันต้องเพิ่มยา เพิ่มความแรงของยาเข้าไปอีก แต่การเพิ่มความแรงของยาครั้งเนี้ยที่ทำให้เราหาย เบิร์นเอาท์ใช่ไหม ก็คือการที่เราเนี่ย ได้ระบายความในใจของเราอะออกไปให้ใครสักคนฟัง หรือการปรึกษาใครสักคน คนคนนั้นน่ะ อาจจะเป็นใครก็ได้นะ มันไม่จำเป็นว่า จะต้องเป็นเพื่อนหรือเป็นครอบครัว อาจจะเป็นนักจิตวิทยา แต่ว่าส่วนตัวของมดเองอะ มดเลือกที่จะปรึกษาเพื่อนเนาะ เพราะว่า มดอาจจะโชคดีตรงที่ มดมีเพื่อนที่ อยู่ในระดับที่คุยกันรู้เรื่องในเรื่องงาน หรือว่าเรื่องความคิดแบบลึกๆอะ ในด้านที่แบบมดสนใจพอดี มดก็เลยคุยกับคนนี้ได้ แต่ว่าถ้าสำหรับบางคนเนี่ย ไม่รู้ว่าจะคุยกับใครจริงๆ มดก็แนะนำว่า ให้ลองปรึกษานักจิตวิทยาก็ได้ เพราะว่าเขาอะ คือเขาอาจจะไม่ได้แบบโต้ตอบเราได้ในเรื่องที่เราสงสัยหรอก แต่อย่างน้อยอะ เราก็ได้ระบายมันออกมา มันดีกว่าการที่เราเก็บมันไว้ในใจ แล้วรอวันปะทุหรือว่าวันที่มันจะระเบิดออกมาเหมือนภูเขาไฟเลย คือภูเขาไฟอ่ะมันมีลาวาอยู่ข้างในใช่ไหม เวลาความร้อนที่มันเก็บมากๆอ่ะสุดท้ายอ่ะภูเขาไฟมันก็จะระเบิด มดไม่อยากรอให้ถึงวันที่ภูเขาไฟมันระเบิดอ่ะเพราะว่ามดรู้ว่าถ้าวันไหนมันระเบิดออกมาคนรอบตัวมดแม้กระทั่งตัวมดเองที่เป็นภูเขาอ่ะก็ต้องแตกสลายไปเหมือนกัน มดไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ทุกคนเคยเป็นไหมเวลาเราเดือดจัดๆอ่ะเราเป็นคนที่แบบนิ่งเราเป็นคนสุขุมนะ เราเก็บอารมณ์ได้อยู่ แต่ว่า พอเราเก็บมันมากๆอ่ะแล้วเราไประเบิดลงกับคนรอบข้างอ่ะ สังเกตไหมว่าเราจะเสียคนนั้นไปเลยเพราะว่าคำพูดการกระทำเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง เซนซิทีฟอะอ่อนไหวง่าย กับคนที่แบบเขาแคร์เราหรือเราแคร์เขามากๆฉะนั้นมดก็แนะนำว่าอย่าไประเบิดลงแบบนั้นเลยค่อยๆเอามันออกมาไม่ทางไหนก็ทางนึงดีกว่าเนาะ มดนึกถึงคำนึงของพี่ขุนเขาอะค่ะไอ้คลิปเนี้ยมดได้ดูเมื่อประมาณหลายหลายปีก่อนเนาะมดเป็นคนคนนึงแหละที่เสพเรื่องพวกพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอยู่ในวัยที่สับสนเราแบบคิดอะไรไม่ออกเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนาะ พี่ขุนเขาเนี่ยเขาก็บอกว่า ถ้าเรามีแก้วอยู่ใบนึง แล้วมันสีดำมันเป็นแก้วน้ำขุ่นเลย เราอยากที่จะเอาความขุ่นในแก้วน้ำตัวเนี้ยออกอะเราจะทำยังไง ถ้า บางคนเนี่ยไปคุยกับเพื่อนแบบที่มดไปใช่ไหมแต่ว่าถ้าคนนั้นน่ะ ให้แต่คำปลอบโยนให้คำปรึกษาเต็มไปหมดเลย มันจะเป็นยังไงทุกคนคำปรึกษานั้นน่ะมันจะเปรียบเหมือนน้ำเปล่าอ่ะที่เทลงมาในแก้วใช่ไหม แต่ว่า ความขุ่นในแก้วอ่ะถ้าทุกคนคิดไม่ออกความขุ่นอาจจะเป็นน้ำโคลนหรือไม่ก็น้ำกาแฟก็ได้นะพอเทน้ำเปล่าเข้ามาผสมแล้วอ่ะ ถามว่ากาแฟมันหายไปไหม กาแฟมันไม่หายไปนะในแก้วอ่ะ แต่ว่ามันแค่เจือจางเพราะว่าน้ำมันมาผสมไงใช่ไหมสิ่งที่จะทำให้ความขุ่นในแก้วมันหายไปคือการที่เพื่อนน่ะทำตัวเป็นกระดาษทิชชู่ แล้วก็คอยดูดซับ มันออกมาดูดซับกาแฟให้ไหลออกมานอกแก้ว ก็คือการรับฟังนั่นเองค่ะ เพื่อนของมดเป็นแบบนั้นเลยเขาก็รับฟังเห็นไหมบางจริงอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนก็ได้เป็นนักจิตวิทยาแบบที่มดบอกก็ได้เราแค่ต้องการที่จะระบายสิ่งที่มันขุ่นในใจของเรามดมีเรื่องหลายเรื่องที่มดไม่สามารถพูดกับใคร ได้เหมือนกันมันเหมือนอย่างเช่นมันเป็นเรื่องงานอย่างเงี้ยโอ้หนักเลยใช่ไหม เก็บไว้ก็ไม่ได้จะปล่อยก็ไม่ได้เอาไงดีวะ นั่นแหละค่ะเราก็เลิกคุยกับคนที่เราไว้ใจนะคะหรือเป็นคนที่เราไม่รู้จักกันมาก่อนเลยก็ได้อันนี้มดใช้บ่อยจริงๆถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะมดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้มดด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็กดแอดไลน์เข้ามาจอยกันได้นะคะ มีของขวัญรออยู่ แฮชแท็กรายการจิ๊กซอว์